สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราได้ย้อนเวลากลับไปและเรารู้สึกได้ว่า โอ้โห เฮ้ยผู้เล่นหน้าใหม่มาเล่นนี่ยากนะยาก ถ้าไม่เข้าใจระบบบางอย่างเนี่ยผมว่าท้อนะ เพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้นะครับก็เลยมา จะบอกถึงวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ ให้เข้ากับปัจจุบันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วง 3 ปีถ้ามันมาแล้วนะครับ เราจะทำคลิปใหม่อีกทีนึงแน่นอน นะครับ แล้วดูว่ามันจะเพิ่มอะไรบ้างนะ เราไปรับชมกันเลย และนี่คือโฉมหน้าทีมผมนะครับที่ทำการรีวิว ID เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเป็น step แรกนะครับ ทุกคนก็ ลองดูได้นะครับ หลังจากบทที่ 2 ด่านที่ 5 ไปนะครับ เราก็จะได้ตั๋วมานะครับ แล้วก็ทำการสุ่ม ตอนเนี้ย ผมได้ Phoenix มานะครับ ซึ่งเป็นตัวที่จะทำให้ท่าน ผ่านด่านไปได้ฉลุยฉลุยแน่นอนครับ ถ้าคุณไม่มีตัว healer นะครับ Phoenix ตัวนี้สามารถช่วยคุณได้นะครับ แม้ว่าเธอจะเป็น0ดาวก็ตามนะครับ นี่ครับ step แรก เรามาผ่านด่านแรกของอีเวนต์กันก่อนเลย เพื่อที่เราจะเข้าสู่ step ต่อไปนะครับ ที่ผมอยากให้เน้นตรงอีเวนต์เพราะว่าอีเวนต์เนี่ยมันกำลังจะไปแล้ว นะครับนะตอนที่ผมอัดเสียงอยู่เนี่ยนะครับ อีกอาทิตย์เดียวครับมันจะไปแล้วนะต้องรีบนะครับ ต้องรีบถ้าอยากจะรีก่อน 3 ปีนะ แล้วก็นี่ครับ กับการที่ผมมี Phoenix อยู่ในทีมเนี่ยผ่านฉลุยครับ มีทั้งสถานะติดสถานะดูดเลือดให้เรา เพิ่มให้เรา HP นะครับ นี่ครับ แล้วก็มา step 2นะครับ ใช้ตั๋วสีฟ้าผ่านด่านไปเลย ไม่ต้องสนใจครับว่าคุณจะเหลือ stamina เท่าไหร่ ไม่ต้องสนใจว่าคุณจะ มีตั๋วฟ้าเท่าไหร่ ใส่ให้หมดครับ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราสามารถที่จะเติม ตั๋วฟ้าเข้าไปได้โดยการที่เราผ่านด่านแล้วก็เก็บของไปเรื่อยเนี่ยเห็นไหมฮะเราได้มาทีละ10ใบ10ใบ10ใบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ร้อยใช้ไปได้เลยครับ แรกๆเนี่ยมันจะสำคัญหลังๆอ่ะมันมี มหาศาลมากว่า <laughs> เราใช้ไม่หมดแน่นอนนะครับ แต่ใดๆก็ตามครับการอัพเลเวลในช่วงแรกนั้นสำคัญมากนะครับ นี่ครับ ใช้ step นี้ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับของสำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือขวดเขียวนั่นเอง ต่อให้เรา จะเก็บไว้ยังไงเราก็ต้องใช้อยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นใช้ไปเถอะครับ ใช้อัพเลเวลอัพเลเวลอัพเลเวลไปเรื่อยๆครับสำหรับช่วงแรก และนี่ครับ ก็ไล่เก็บของตามนี้เลยครับ เพิ่ม stamina ตัวเองเข้าไปนะครับ ใช้ทุกอย่างทุกชนิด จะสังเกตได้ว่านะครับ ตั๋วฟ้าเราหมดแล้วนะ นี่ครับ แล้วก็เข้ามาที่ store ได้เลยครับ แล้วก็ซื้อเลยครับ ซื้อเก็บซื้อเก็บไปเลยครับ แต่ระหว่างนี้นะครับ เราจะต้องมาทำการอัพเลเวลด้วยนะครับ เพราะเราจำเป็นที่จะต้องผ่านด่านต่อไปด้วยนะ เราก็จะได้เพชรเพิ่มครับ ได้โทเค็นเพิ่มนะครับ เลเวลขั้นต่ำมา15ใช่ไหม นี่เลยก็อัพไปอยู่ในประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็ผ่านแล้วนะครับ ถ้าเราจัดทีมดีๆนะ นี่ครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าผมได้อารานามาแล้วด้วยนะ เธอคือตัวละครตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับ อัพไว้เถอะ เพราะมันใช้ได้ยาวๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปราบบอส PVP ผ่านด่าน อารานาตัวนี้ครับ จัดไปครับ นี่ครับ ตอนนี้ชุดเกราะผมยังน้อยอยู่นะ เดี๋ยวชุดเกราะเนี่ย เดี๋ยวผมจะมีท้ายคลิปนะครับ วิธีการได้ชุดเกราะในช่วงต้นเกมหายังไง ไม่ยากครับ ไม่ยาก นี่เราต้องเน้นบอกไว้ก่อนนะ เรื่องไม่ยาก ไม่ยาก <laughs> ไม่อยากให้ผู้เล่นหน้าใหม่ท้อใจนะครับ เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เกมจะสนุกได้ครับ ถ้าเราเล่นกันได้ทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนะ อย่าเพิ่งรีบร้อน หลังจากจัดทีมทุกอย่างเรียบร้อยครับ เข้ามาสู่ด่าน2ครับ แล้วลองดูครับ ของรางวัลห่างกันแค่ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ไม่เท่าไหร่เนี่ยมีผลมากนะครับ ระหว่างนี้ผมก็ชั่งใจอยู่ไง ว่าจะคาเทียหรืออารานา คาเทียหรืออารานาดีวะ อะไรอย่างนี้ คืออารานามันไม่ได้เปอร์เซ็นต์ไง คาเทียมันได้เปอร์เซ็นต์ไง แต่ก็เพื่อให้มันผ่านไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราส่งอารานาลงดีกว่า นี่ครับ แล้วก็มาเริ่มด่าน2กันได้เลยนะครับ ศัตรูก็เริ่มจะมีเลเวลเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าอีเวนต์นะครับ ในอีเวนต์เนี่ยผมอยากให้มีเลเวลสัก30นะครับ เพื่อที่จะได้ผ่านด่าน6อ๋อขออภัยด่าน7ด่าน7ด่าน7ศัตรูจะอยู่ที่เลเวล33นะ เอาแค่นั้นพอครับ และเราสามารถใช้ตัวละครหลักพวกนั้นเนี่ย เอาไปผ่านอีเวนต์ต่อไปได้ครับ ผมเน้นอีเวนต์นะฮะ เน้นอีเวนต์นะครับ ในคลิปนี้ เพราะอย่างที่เคยบอกไว้นะครับ ว่าเนื้อเรื่องหลักมันไม่หนีเราไปไหนหรอก เราค่อยๆไปเล่นก็ได้ แต่อีเวนต์มันกำลังจะไปแล้วฮะ ตั๋วทอง 20 ใบยังไงเราก็ได้แน่ๆ เพราะฉะนั้น นี่คือวิธีการที่จะหา จับตั๋วทองให้ได้ ในระยะเวลาเพียงไม่เกินชั่วโมงครับ โอเคไหม นี่ครับ แล้วก็ใช้วิธีเดิมครับ จัดไป หลังจากนั้นก็ดำเนินการตามสเต็ปเลยครับ ออกไปเก็บของก่อนเลยครับ เพราะทุกครั้งที่เราเล่นนะ คือถ้าเป็น ID ใหม่เนี่ย ทุกครั้งที่เราผ่านด่านหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราต้องไปเช็คดูเลยครับ มันจะมีของแถมของอะไรรางวัลมันมีให้เพียบ นะครับ แล้วก็มันจะมีที่สำคัญเลยเนี่ย มันจะมีไอ้พวกขวดเขียว ไอ้ตั๋ว Rush Token ด้วยอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับ เก็บรายสัปดาห์ เก็บ Monthly Pass เก็บให้หมด เห็นไหม ตอนนี้เราได้คะแนนอะเราได้โทเค็นมา 2,500 แล้วนะ แต่ใดๆก็ตามครับ เราต้องการอะไร Rush Token นะ เพื่อไปทำการอัพเลเวล ฉะนั้นนะครับ ผมยอมแลก นี่ครับ ได้มา 100 100 สวยงาม อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นจะเก็บไปซื้ออย่างอื่นก็ได้แล้วแต่จะใจเย็นๆ แล้วก็ไปเก็บไว้พรุ่งนี้ก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับผมไม่ <laughs> เพราะว่าผมผ่านอีเวนต์มาหลายครั้งแล้ว ผมว่ายังไงผมก็ได้ ไอ้ตั๋วทองอะนะครับ แล้วก็เอาของจำเป็นอย่างเดียวพอครับ สำหรับ การผ่านด่านต้นๆนะ พวกหนังสือทอง พวกหัวใจที่ไว้สำหรับไอ้อัพ DY Ball อะไรพวกนี้ อันนี้จะเก็บก็ได้ครับ เก็บไว้ก่อนก็ดีครับ แต่ก็เอาที่เราแบบ พอไหวนะครับ เพื่อจะไปผ่านด่านเนาะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ พอผมทำไปเรื่อยๆเนี่ยก็ เลเวลก็พอที่จะสู้ในด่านต่อไปได้นะครับ stage 3 stage 4 ไปเรื่อยๆครับ ทีนี้มาถึงจุดหนึ่งนะครับ น้ำยาเขียวหมดเว้ย ผมก็ใช้วิธีการนี้เลยครับ คือผมไม่เสียดายเพชรเลยนะ ถ้าผมต้องการรีเวลนะ นี่ครับ เรามาซื้อตัวนี้ดีกว่าครับ ขวดน้ำยาเขียวขนาดจัมโบ้นะครับ ถ้าคุณกำลังประสบปัญหา stamina ไม่พอช่วงแรกๆนะครับ ซื้อตัวนี้ไปเลยครับ ไม่ต้องหวังว่าเราจะไปเก็บเพชรเพื่อจะไปสุ่มตัวละครเลยอะไรนะครับ สำคัญที่เราจะทำอีเวนต์ทันหรือไม่ รีเวลเราจะเพิ่มได้เท่าไหร่ในช่วงแรกดีกว่า อันนี้ก็เป็นวิธีลัดนะครับ เป็นวิธีลัดที่สามารถใช้ได้ ตั้งแต่สมัยเวอร์ชันแรกๆจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ และเราเนี่ยคือพยายามที่จะทำให้มันเป็นปัจจุบันที่สุดนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง และเราทำยังไงบ้าง มีบางสิ่งบางอย่างที่ผมก็รู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ <laughs> นี่ครับ เห็นไหมฮะ ของรางวัลเราก็ได้ไม่หยุดเลยฮะ เติมแล้วก็ลุยต่อเลยครับ ตามที่ผมเขียนไว้เลยครับ แต่ก็อย่างที่ย้ำไปนะครับว่า ยังไงก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของเราด้วยนะครับ อยากจะเก็บเพชรไว้สุ่มอะไรก็แล้วแต่ แต่ที่ผมแนะนำอยู่เนี่ยนะครับ คือสไตล์ของผมไงช่วงแรกๆก็ต้องอย่างนี้แหละครับ เพราะหวังว่าอีเวนต์หน้านะครับ เราจะสามารถอัพเลเวลทัน 30 แค่นั้นพอครับก็พอหลังจากที่เราทำตาม step ไปแล้วนะครับ มันจะได้สักพักใหญ่ๆเลยแหละครับ จนเราไม่มีตั๋วแล้วครับ ตั๋วหมดแล้วนะครับ หลังนี้เราก็มาสรุปกันว่าเราได้อะไรไปมากๆเลยนะฮะนี่ จะได้ของรางวัลเพียบเลยนะครับ เลเวลก็ประมาณ 20 ซึ่งก็เพียงพอนะครับ ที่จะเข้าไปเล่นในด่านต่อไปได้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ผมใช้เวลาไม่เกินชั่วโมง หรืออย่างช้าสุดเนี่ยชั่วโมงนิดๆนะครับ นี่ดูสิเห็นไหมแต้มผมได้ตั้ง 16,000 และนี่ฮะโทเค็นของผมได้ 12,000 13,000 เรียบร้อยและอันดับแรกที่ผมเลือกเลยครับ แน่นอนครับ ตั๋วทอง เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราจะไปสุ่มให้ได้ครบ 60 รอบพอดี แล้วเราจะได้กล่อง SSR มา นี่เลยครับ นี่เลยครับ จุดประสงค์ของผมนะครับ ที่อยากจะทำ นี่ กดเข้าไปเลยครับ เผื่อเราจะได้ตัวอะไรมาเล่นอีกสักตัวหนึ่งก็ยังดีครับ น่าจะอดนะ 3% ที่ว่าเนี่ย
Hi!
เอ้ย
We meet at last.
นี่ไงครับ
Now just relax and do whatever I tell you to.
ใครวะ แล้วเป็นเคลาล่าครับ ถูกหวยเลยครับตอนนี้ เหมือนถูกหวยเลย ไม่ได้ความน่ารักอย่างเดียวนะครับ ที่ผมตะโกนลั่นว่า ผมเหมือนถูกหวยนะครับ แต่ความสามารถของเธอ มันเป็นตัวเดียวเลยนะที่เป็นร่างต้นและเก่งสุดเลย ณ ตอนนี้นะครับ หลังจากที่ได้เคลาล่ามาปุ๊บ <laughs> มันมีให้เราซื้ออีก ซื้อ เก่งอะ เอาเก่งอะ คือถ้าใครมีตังค์นะ ตัวเนี้ยผมให้เลย เติมไม่ผิดหวัง นี่ครับ และหลังจาก 60 ครั้งเราก็ได้กล่องมานะครับ สรุปเลยนะครับ ที่ผมสุ่ม 60 ครั้งเนี่ย ผมได้ เซล่า มา 1 ตัวนะครับ แล้วก็ได้เคลาล่ามา 1 ตัว พร้อมกับกล่อง SSR เนี่ย ร่างต้นเนี่ยผมได้ Phoenix นะครับ แล้วก็เลือกกล่องตัวนี้นะ ผมจะเลือกตัวอะไรก็ได้เหมือนกัน ในกรณีนี้นะครับ ถ้าผู้เล่นนะครับ ยังไม่มีตัว heal ที่ดีๆเลยนะ ผมอยากให้เลือกตัวนี้ครับ Inase ผีนะครับ เพราะว่าอนาคตไกลกว่าเยอะเลย ตัวอื่นคุณอาจจะตันแค่ดาวเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ความสามารถนะครับ ผมก็ได้ ชี้แจงไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ ตัวนี้โคตรเก่ง แต่ในกรณีของผมนะครับ ผมมันมี Phoenix อยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นผมขอกลับไปคิดก่อนว่าผมจะเอาตัวอะไรมาเพิ่มเติมนะ Inase ผีเนี่ยไปได้ยาวๆเลยครับ ยันจบกิจกรรมเลยฮะ เราจะยังไม่แลกแล้วกันฮะ ขอเก็บไว้ก่อน <laughs> โอเคครับ นี่ครับ step ที่ 6 นะครับ เรามาลองหาชุดเกียร์กันก่อนนะ ให้เรามาที่ห้องนี้นะครับ ห้องเกียร์ของเรา แล้วเราก็ เก็บด่านไปเรื่อยๆครับ ของผมเนี่ย ถ้าเลเวลประมาณนี้นะ มันจะอยู่ที่ประมาณแค่ tier 3 ถ้า tier 4นี่เลเวลจะต้องใช้ประมาณ45 ต้องอยู่เลเวล45 นะครับ ถึงจะผ่าน tier 4 ได้ แต่ถ้าเราเก็บเนี่ยครับ เราเก็บทุกด่านทุกด่านไปทุกวันเนี่ย ชุดอาวุธของเราเนี่ยเหลือเฟือครับ ครบครันมาก ไม่ต้องแย่งกันแล้วครับ แล้วทางผู้พัฒนาเขาก็เห็นว่าเขาก็ใจดีนะ กับการผ่านด่านครั้งแรกเนี่ย เราจะไม่เสียตั๋วไป เพราะฉะนั้นเราสามารถผ่านได้ทุกด่าน แล้วเราก็มาเนี่ยครับ มา manage กันเห็นไหมฮะ นี่โห ชุดเกราะเพียบ ผมจะเน้นสาย Attack แล้วก็สาย Defense แล้วก็ สายเพิ่มพลังนะ คือเนื่องจากที่ผมมีเคลาร่าด้วยไง ได้เคลาร่ามาผมก็ต้องเน้นสายพลังด้วยนะครับ นี่ครับ สามารถใส่เกียร์ตามสายได้เลยครับ ไม่ต้องแย่งกันอีกต่อไป จะมาเลือกเกียร์ก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่จะไปเข้าสู่ วิธีที่ผมแนะนำไปทางต้นนะ มาเลือกเกียร์ก่อนได้ครับ มันจะได้ง่าย นี่ครับ ผมก็เปลี่ยน มาเป็นสาย Attack หมดเลยนะครับ ส่วนเคลาร่าเนี่ยพิเศษหน่อย ผมจำเป็นต้องเปลี่ยนมาเป็นสายเพิ่มพลัง นะครับ ด้วยความที่ skill ของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับค่าพลัง HP ล้วนๆ นี่คือความพิเศษของเขานะ นี่คือความพิเศษของเขา นี่ครับ ส่วนอารานาแน่นอนครับ สาย Defense ผู้เล่นนะครับ ช่วงต้นจะอัพเลเวลของชุดเกียร์เลยก็ได้นะครับ หรือยัง ก็ได้เช่นกันครับ ไม่มีปัญหา นี่ครับ แล้วก็ทำการจัดทีม ของเรานะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าผมเหมือนถูกหวยเลยได้เคลาร่ามา เพราะอะไรนี่ครับ เคลาร่ากับ Phoenix มันเป็นตัวดูโอสุดยอดดูโอที่ถ้าคุณได้นะ นำมาใช้ได้เลยครับ ด้วยความที่เคลาร่าเนี่ยมันเพิ่มพลังตัวเองได้เยอะ นึกออกปะมันเพิ่มพลังชีวิตตัวเองในขณะต่อสู้ได้ ฉะนั้นนะครับ ถ้าพลังของน้องเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่นนะผมสมมุติให้ มันไม่มีคาถาฮีลตัวไหนเลยครับ ที่มันจะทำให้เคลาร่าเนี่ยพลังเต็ม นอกจากสถานะเดียวเท่านั้นครับคือสถานะดูดเลือด ซึ่งมันจะได้จาก Phoenix นั่นแหละครับ มันถึงเป็นคู่ดูโอที่เก่งที่สุด ถ้าคุณได้ในช่วงต้นเกมนะ อย่าไปรีนะฮะ นี่เลยครับ แล้วก็สามารถดำเนินการต่อได้เลยครับ นี่ฮะ อันนี้มาโชว์ความสามารถของเคลาร่านิดนึงฮะ ดูดีเห็นไหม ทุกครั้งที่เคลาร่าเพิ่มพลังนะครับ พลังชีวิต Max HP ของเคลาร่าจะเพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย แล้วคู่กับ Phoenix นะ perfect ครับ ผมเคยเจอเคลาร่าอยู่ทีหนึ่งนะ มันเพิ่มพลังตัวเองถึง 260,000 อ่ะ ท่านผู้ชมลองคิดดูนะ มันจะมีตัว heal ตัวไหนบ้างที่ heal ได้เต็ม นอกจากตัวมันเองอ่ะไปตีศัตรูแล้วเพิ่มพลังตัวเองได้ โดยใช้สถานะดูดเลือด โอเคไหม นี่แหละครับ ID นี้ ก็จะ ผมก็จะเก็บไว้แล้วกันครับ แล้วก็จะไปเล่นคู่กันกับ ID หลักของผมนะ นี่ ส่วนตรงนี้นะครับ ช่วงต้นเนี่ยทาง คาเทียเขาก็ได้แนะนำไปแล้วนะเกี่ยวกับด่านที่ไว้สำหรับเก็บเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้ายังไม่มีเงินนะครับ ก็ใช้วิธีเนี่ยครับเข้าด่านโกรัช เห็นไหมฮะ การผ่านด่านครั้งแรกของด่านนี้นะครับ จะได้เงินอยู่ประมาณ 100,000 โกนะ แล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับการแนะนำนะเบื้องต้นนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ขึ้นอยู่กับสไตล์ของผู้เล่นนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องตามผมก็ได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับ มีวิธีการเล่นเบื้องต้นก่อน และเราค่อยไปเสพเนื้อเรื่องกันนะครับ ด้วยความที่เป็น RPG นะ โอเคครับ ขอให้อยู่กับผมนานๆนะครับ กด Subscribe ไปด้วยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย